สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเปิดกุหมอดูนะคะ เราจะมาดูกันว่ากุหมอดูมีอะไรบ้างนะคะ หลายคนหลายท่านคือหมอดูสมัยใหม่ อาจจะไม่ได้สะสมอะไรที่มันแปลกประหลาดนะคะ คือหมอดูสมัยเก่านะคะ ก็จะมีพระ นะคะ พระที่มาจากการสะสมโดยการใส่ซองพระป่า นะของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ร่วมทำบุญ แล้วก็มีพระของ พ่อกับแม่นะปู่กับย่าที่ให้มานะคะ เป็นของเก่าของโบราณก็มี แล้วก็บูชามาเองก็มีเหรียญเก่าๆด้วยนะคะ เหรียญพญาครุฑ นะสมัยอดีตสมัยเก่าๆนะคะ ที่สะสมไว้เป็นเหรียญ50 สตางค์นะคะ แล้วก็เหรียญบาทอะไรเงี้ย คือชอบสะสมนะคะของเก่า แล้วก็เป็นคนชอบสวดมนต์นะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นการที่แบบคิดดีพูดดีปฏิบัติดีตลอดเวลานะคะ ก็ถือว่าเป็นคนที่ ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะ อยู่ในตัวอยู่นะคะ ก็ไม่ได้เคร่งครัดอะไรมากนัก เพราะว่าเป็นปุถุชนคนธรรมดานะคะ หลายๆคนนะคะเห็นกูอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะของสามีหรือเปล่า ดิฉันไม่มีสามีนะคะ ฉะนั้นของที่สะสมเนี่ยจะเป็นของพ่อของแม่นะที่ให้มานะ เป็นของที่ไปบวชนะคะ วัดอโศสมุทรปราการนะคะ วัดอโศการามสมุทรปราการก็จะมีการสวดมนต์นะ แล้วก็มีสายศีล แล้วก็มีของที่ระลึกนะคะ เป็นเหรียญ ที่ทำนะคะ ของพ่อลีหลวงพ่อลีนะคะ แล้วก็หลวงปู่บุญกู้นะคะ หลวงปู่ที่ มีชื่อเสียงณวัดอโศการาม จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็ไปบวชนะ ยังไม่ถึง10 ครั้งเลยนะ บวชประมาณ 5-6 ครั้งนะ บวชพราหมณ์นะ ถือศีล ก็อดีตนะคะ อาจจะเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะประวัติไม่ดีเท่าไหร่นะ ในเรื่องของความรักเนี่ยนะ แล้วก็ไปบวช เหมือนกับว่าบั่นทอน มันบั่นทอนชีวิตของเรานะคะ ชีวิตของเราคือมีปัญหาเรื่องการเงินการงานนะคะ การเข้าวัดปฏิบัติธรรมนะ เป็นการที่ว่าเราไปหาที่พึ่ง นะ แล้วก็เหมือนกับว่า ทำให้เราคิดดีพูดดีตลอดนะ เราอยู่ในศีลธรรมต่อไปนี้ เราจะไม่ปฏิบัติแบบนั้นอีกแล้ว อันนี้คือพระกริ่งนะคะ พระกิ่ง วัดโสธรนะคะ น่าจะเป็นแม่ให้มานะคะ นี่ก็เป็นพระ วัดช้างนะคะ น่าจะเป็นการที่ ทำบุญใส่ซองพระป่าเนี่ยนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเด็กสมัยนี้นะจะรู้จักหรือเปล่านะ พระสมัยอดีตอะแล้วก็การใส่ซองนะ การช่วยเหลือเพื่อนนะ ในการทำบุญเนี่ยนะ ก็จะได้เป็นของมาเป็นพระเป็นอะไรเงี้ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์มา แล้วก็บูชานะคะ แต่การที่สะสมไว้มากๆ แล้วเราไม่มีการสวดมนต์นะคะ ก็ถือว่าสิ่งของเหล่านี้อาจจะไม่ได้มีประโยชน์ หรือว่าไม่ได้มีอานุภาพในการที่จะช่วยเหลือขจัดปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายในตัวเรานะ เราก็ต้องปฏิบัติดีทำบุญสวดมนต์นั่งสมาธิบ้างอะไรบ้างเข้าวัดนะคะ ฟังธรรมบ้างเนี่ยนะคะ ก็ไม่ได้เคร่งครัดหรอกนะคะ เพียงแค่ศีล5ก็พอนะคะศีล8ไม่ต้องนะคะ ไม่สามารถที่จะอดข้าวเย็นได้ นะคะ แล้วก็อาจจะมีแบบเรายังใช้ชีวิตปัจจุบันนะคะ ในบริษัทที่ทำงานหรือว่าพบปะผู้คนทั่วไปเงี้ยนะ ก็เลยเหมือนกับว่าเราอย่าไปเคร่งครัดอะไรมากนักนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้เหมือนกับ เคร่งครัดจริงๆแหละจริงๆแล้วคือ หาอะไรรู้ไหมนะคะ ที่เอากรุมาเปิดนี้หาอะไรรู้ไหมนะคะ หาเบี้ยแก้ เพราะว่าหลังจากที่อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ หลังจากที่ เหมือน ดูดวงนะคะ ดูดวงชะตาอัดคลิปฟรีให้พี่คนหนึ่งแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าปวดเมื่อย แล้วก็เป็นไข้ไม่สบาย นะคะ ไอเราก็ไม่รู้ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร นะกินยาก็ไม่หายปวดคอปวดเมื่อยนะปวดศีรษะ ปวดเมื่อยตามตัวนะคะ ก็เป็นความเชื่อนะที่เล่าขานกันมาบอกว่า อาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะเทวดาประจำตัวของเขา นะองค์นะที่เขาเคารพนับถือบูชาเนี่ย เขา เล่นงานเราหรือเปล่า เราไปเปิดกรรมของเขาเราไปเปิดดวงของเขานะโดยที่เราไม่ได้ทำบุญเนี่ยนะคะ ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ แต่อันนี้คือเราฟังไว้ก่อน ฟังหูไว้หู ถ้าเราใช้เบี้ยแก้นี้เราหายก็แสดงว่า มันคือความจริงนะคะ แล้วก็คือสวดมนต์ก็ไม่หายทำอะไรก็ไม่หายยังปวดเมื่อยกินยา3 วันแล้วนะคะ กินยาพารา ก็ไม่หายเนี่ยเราก็เลยนะหาเบี้ยแก้หาอะไรมาแก้นะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะจริงๆแล้วคือหาเบี้ยแก้แหละ นะคะ อันนี้เบี้ยแก้แม่ให้มานะคะ แม่ก็ค่อนข้างที่จะเชื่อในเรื่อง ของวัตถุของมงคลนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสมบัติของพ่อจะมี เหรียญเก่าๆนะคะ เดี๋ยวจะหาเหรียญเก่าๆให้ แล้วก็จะมาบอกในเรื่องของการเลือกปี่เซียะด้วยนะ นะคะ ขออนุญาตวางกับพื้นนะคะ มีของเก่าๆ มีเหรียญเก่าๆนะเนี่ยนะคะ เหรียญที่แบบ เพชรพลอยเนี่ยน่าจะมาจากการไปขึ้นเขาคิชกูฏนะคะ เราแอบจิกมาเราก็ไม่รู้ว่าเราบาปหรือเปล่า <laughs> คือเราไปบูชาข้างล่างแหละนะคะ เราบูชาแล้วเราไม่ได้ไปโปรยนะคะ คือเราเห็นมันสวยดีอ่ะ คือเราไม่อยากจะโปรยไง เราซื้อไว้หลายถุงนะคะ เราก็โปรยในส่วนที่มันเป็นสีขาวสีเหลืองล้วนๆ แต่พลอยสีเนี่ยนะคะ คือไป บูชาที่หน้าร้านที่เขาขายแบบเอาไปโปรยเวลาที่เราขึ้นไปเขาคิชกูฏนะคะ โปรยตรงรอยพระพุทธบาทนะคะ แล้วก็โปรยในเรื่องของกลีบดอกไม้อะไรเงี้ยนะคะ บูชา แต่อันนี้คือเก็บมานะคะ จิกมานะคะ ขอเก็บไว้นิดนึงนะเผื่อไม่มีโอกาสได้ไปอีกแล้วอะไรเงี้ย คือไม่แบบไม่สะดวกไปหรือว่าอาจจะเหมือนกับว่าช่วงโควิดพอดีนะคะ คือ 3-4 ปีแล้วไม่ได้ไปเขาคิชกูฏไม่ได้ขึ้นเขานะคะ อันนี้คือเหรียญ เหรียญ50สตางค์เหรียญ25สตางค์โบราณนะคะที่เป็นรูเนี่ยนะคะสตางค์แดง นะคะเป็นสตางค์แดงเก็บไว้น่าจะมีราคามีค่าอยู่นะแต่คืออยากเก็บไว้อะนะคะแต่จริงๆแล้วมีเหรียญเล็กๆเหรียญหนึ่งเอามาแขวนข้อมือแล้วหายไปไหนไม่รู้นะคะ นะก็กรุประมาณนี้แหละทำไมเราถึงใส่กระติบ นะคะเพราะว่ากระติบคนไทยเขาไม่มีกระติบข้าวหรือว่าอาจจะใส่หม้อข้าวบางคนท่านใส่หม้อข้าวก็ได้ใส่ถังอะไรก็ได้แต่อันนี้คือซื้อกระติบมาใส่เพื่อที่จะเหมือนกับว่าเราบูชาพระแม่โพธิ์ศพ นะคะที่ให้ข้าวให้น้ำเราเนี่ยนะคะ เก็บไว้ คือเป็นคนที่ ชอบสะสมของเก่าของโบราณแหละ ไม่ได้มีสามีนะคะไม่มีของสามีเลย สามีไม่ได้ให้สมบัติอะไรไว้ให้ สามีก็ไปนะคะไปแล้วไปรับไปแล้วกูไม่กลับนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสายสิญจน์ที่ตัดมาจากการไปบวชพราหมณ์นะคะ ที่วัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการนะคะ เดี๋ยวมาดูนะคะอธิบายในเรื่องของการเลือกปี่เซียะนะคะ ปี่เซียะจะมี2แบบนะคะให้สังเกตดูให้ดีๆ นะคะปี่เซียะนะคะเราก็เห็นเป็นหยกธรรมดาแหละ นะคะจะมีปี่เซียะที่เราควรที่จะดูให้ละเอียดนะคะ เราควรที่จะเลือกปี่เซียะที่ไม่มีรูตูด <laughs> นะคะไม่มีรูนะทวารนะคะเพื่อที่จะไม่ให้เหมือนกับว่า เขากินทรัพย์เข้าไปอ่ะกินเงินเข้าไปกินโชคลาภเข้าไปให้เรานะเก็บเงินเก็บทองให้เราเก็บอยู่นะคะรูทวารเขาจะต้องไม่มีนะรูปิดหมดนะคะเนี่ยแบบนี้คือรูปิดนะคะเห็นชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวดูนะคะ นะดูไพ่ กล้องจะซูมไหมอ่ะ ให้กล้องซูมนะคะว่าปีเสียตัวใหญ่จะไม่มีรูทวารนะคะ ปีเสียตัวเล็กจะมีรูทวารนะคะเห็นไหม มีสองร่องนะคะแล้วก็มีรูตรงนี้เนี่ย เขาเปิดตูดไว้ <laughs> เปิดรูทวารนะคะไม่ควรที่จะเก็บไว้ นะคะจะทำให้เก็บเงินไม่อยู่หรือว่าเวลาไปเลือกซื้อนะคะก็ต้องดูให้ดีๆห้ามมีรูทวารนะจ๊ะทุกคนนะคะก็เป็นคลิปนะคะความรู้เล็กๆน้อยๆนะคะเรามาเปิดกุแค่นั้นเอง <laughs> นะคะอันนี้ก็จะเป็น รูปของหลวงพ่อนะหลวงพ่อจ้อย นะคะก็สะสมทุกอย่างแหละไม่กล้าทิ้ง นะคะอะไรที่เรารู้สึกว่าศักดิ์สิทธิ์นะคะเราก็จะไม่กล้าทิ้ง แต่เราก็เหมือนกับว่า ทำบุญนะใส่บาตร ปฏิบัตินะถือศีลห้าแค่นั้นก็พอนะคะไม่ต้องเคร่งครัดอะไรขนาดนั้นเดี๋ยวปีเสียตัวนี้ จะทิ้งแหละ <laughs> นะคะ คือไม่ดีอ่ะเนาะแล้วก็พระองค์นี้คือ น้องชายให้มาตอนน้องชายไปบวชนะก็ยังเก็บไว้อยู่นะคะ ก็เคารพกราบไหว้บูชามาตั้งนานแล้วนะคะ ก็ขี้เกียจไปบูชาใหม่ อาจจะเก่านิดนึงนะคะ ดูมีขี้ฝุ่นดูมีอะไรนะคะ คือเช็ดจน ขี้ฝุ่นนะคะ คือเอาไม่ออกอะเอาแปรงสีฟันขัดแล้ว นะคะ คือปีหนึ่งนะอาจจะมีการส่งน้ำพระอาบน้ำพระครั้งหนึ่งนะคะ พรมน้ำหอมประน้ำหอม เพื่อความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเองนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับเข้ามารับฟังรับชมนะคะ ไม่ต้องติดต่อมาซื้อพระนะคะหรือว่าเหรียญโบราณนะคะ ไม่ขายนะคะ แค่มาโชว์นะว่าเรามีอะไรบ้างแค่นั้นเองนะนี่เป็นสมบัตินะที่สืบทอดตกทอดมานะสะสมไว้แค่นั้นเองนะเป็นคนสะสมแล้วก็เป็นคนห่วงของและของก็ไม่รู้ว่ามีค่าหรือเปล่าแต่เราจะอยากจะเก็บไว้แล้วก็บูชาไว้แค่นั้นเองขอบคุณค่ะ